ก่อนไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ Tutorial ในวันนี้ยังคงมาในธีมของมวยไทย โดยวันนี้มันจะสอนท่าศอกเบสิก4ท่านะคะก็คือศอกตัดศอกงัดศอกฟันและก็ศอกกลับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าทั้ง4ศอกจะทำยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ศอกแรกเลยนะคะศอกแรกก็คือศอกตัดค่ะศอกตัดลักษณะศอกมันจะตัดเข้าอย่างนี้ขนานนะคะขนานอย่างนี้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงนะตัดขนานลักษณะของฐานยืนของศอกตัดปกติเวลาที่วานไปสอนหรืออธิบายให้ใครฟังเนี่ยวานก็จะบอกว่ามันจะเหมือนกับท่าหมัดฮุกนะหมัดฮุกเราดึงแรงจากขามาที่หัวเข่าสะโพกหัวไหล่ออกไปที่ปลายหมัดใช่ไหมคะศอกตัดเหมือนกัน ลักษณะเดียวกัน ฉะนั้นถ้าใครฝึกหมัดฮุกมาแล้วทำศอกมันจะฐานคล้ายกันการยืนการบิดลำตัวนะคะเหมือนกัน หมัดฮุกใช้ยังไงใช้ลักษณะระยะไกลใช่ไหมหมัดเราสามารถคว้าไกลได้แต่ศอกใช้ระยะประชิดเวลาคนอยู่ใกล้ๆเราเราตีศอกอยู่ใกล้ๆนะคะแล้วทีนี้มือของศอกตัดปกติศอกตัดหรือว่าท่าอะไรก็ตามมันก็จะบอกว่าต้องเอามือกัดหน้าไว้ตลอดเวลาเพื่ออะไรเพื่อป้องกันศีรษะของเรา ทีนี้ศอกตัด คุณอยากจะกำหมัดก็ได้ กำหมัดกัดไว้ก็ได้นะคะหรือว่าสำหรับวานเอาไปเล่น action วานก็จะทำมืออย่างลักษณะนี้นะคะลักษณะนี้ เพื่ออะไร เพิ่มเติมเสริมความสวยงามให้กับท่าของเรานะเวลาตีศอกมันก็ดูแบบว่าเอ้ยมีสไตล์ดีแบบฮับฮับลักษณะนี้นะคะทำให้ท่าของเรามันดูสวยงามมากขึ้น อันนี้ก็คือศอกตัดนะต่อไปศอกที่สองศอกงัดนะคะศอกงัดงัดขึ้นนะ ศอกงัดฐานเหมือนท่าอะไรเหมือนกับ uppercut uppercut งัดขึ้นจากล่างขึ้นบนศอกงัดจากล่างขึ้นบนเหมือนกันนะคะศอกงัดบางทีอยู่ระยะประชิดถ้าวันมีคู่จะทำให้ดูเลยนะก็คือเหมือนกับว่าระยะประชิดแล้วก็ตีเสยขึ้นเข้าคางเขาปักอย่างนี้นะคะหรือบางทีก็กระทุ้งใส่ตรงลิ้นปี่ก็ได้นะแต่อันนี้เอาพูดถึงว่าเราใช้เสยคางก่อนแล้วกันนะเสยขึ้นเสยขึ้นลักษณะนี้นะคะมือเหมือนเดิมปิดการ์ดขึ้น ขึ้นถ้าเกิดว่าใครที่ชอบขี้ลืมแบบลืมเอามือปิดการ์ดอย่างเงี้ยเวลาสอนมวยไทยมันจะบอกแต่แรกว่าเราเอามือแตะหัวไว้ก่อน เพื่อที่ คุณจะได้ชินกับการปิดการ์ดนะคะแล้วศอกงัด มวยไทยโบราณเนี่ยเขาเรียกทัดมาลาทัดดอกไม้เนาะทัดเหมือนทัดข้างหูมันมีทัดมาลาตรงธรรมดากับทัดมาลาไขว้เฉียงลักษณะนี้ นะคะงัดเฉียงขึ้น ตัวนี้ดีอย่างหนึ่ง เป็นกาดบังศีรษะบังรอบหน้าเราได้ด้วยนะงัดขึ้นลักษณะนี้นะคะนี่คือศอกงัดศอกที่2นะศอกที่3ต่อเลยก็คือศอกฟัน ศอกฟันฟันลง นึกถึงเวลาเราถือเหมือนมีดพระเนาะฟันต้นไม้ฟันลงมันจะเฉียง45องศาลงลักษณะนี้นะคะศอกฟันการเล็งที่หางคิ้ว นะเล็งที่หางคิ้ว แล้วเวลาทำศอกฟันเราจะยืดตัวขึ้นนิดนึงยืดขึ้นอาจจะเขย่งปลายเท้าขึ้นนิดนึงยกศอกขึ้นนะคะแล้วตีลงลักษณะนี้นะขึ้นแล้วตีลงโดยใช้ปลายศอกตีนะคะเคยสอนบางคนแล้วก็ทำผิดอ่ะเขาขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเขาไปหักลงเหมือนหักปีกอ่ะอันนี้คือผิดนะเราตีปีกไปเลยเราชอบเรียกว่าปีกไก่เหมือนปีกไก่เนาะแล้วก็ตีลงกดลงอย่างนี้ขึ้น ลงขึ้น ลงนะคะอันนี้ก็คือศอกฟัน นะศอกสุดท้ายก็คือศอกกลับนะคะศอกกลับหมุนตัว หมุนตัวแล้วตีกลับลักษณะนี้นะคะเวลาทำศอกกลับถ้าศอกขวากลับนะ ตอนนี้ฐานขาขวาอยู่ข้างหลังขาซ้ายอยู่ข้างหน้าเราจะก้าวซ้ายเฉียงนิดนึง เพื่อที่จะให้บิดตัวได้แล้วตีศอกกลับลักษณะนี้นะคะแล้วดึงกลับมา ถ้าตีศอกซ้าย ขาขวาอยู่ข้างหลังใช่ไหมก้าวขวาเฉียงมาเล็กน้อยหมุน ตีกลับนะคะส่วนมืออย่างที่บอกจะแบหรือกำแล้วแต่คุณนะแต่ว่าวานแบเพราะว่า เป็นเพิ่มความสวยงามนะคะแล้วก็เวลาไปเล่น action ก็ดูมีสไตล์ขึ้นตีปั๊บกลับลักษณะนี้ ได้ศอกครบ4ท่าแล้วนะคะตัดงัดฟันกลับทีนี้จะเอามาผสมกันนะในการฝึกแรกเลยนะคะถ้าเราไม่ถนัดแล้วก็ตัด2งัด2ฟัน2ครั้งสุดท้ายพอฟันครั้งสุดท้าย9ปั๊บกลับนะคะ9ปั๊บกลับนะ2ท่านะคะ พอได้แล้วทำ4ท่าเลยสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะไปตัด งัดฟันกลับนะคะ4ท่าตัดงัดฟันก้าวได้เลยปั๊บกลับต่อได้เลยนะคะเป็นงัดฟันแล้วกลับต่อได้เลยทีนี้เราลองทำท่าศอกกับกระสอบทรายดูนะ กับกระสอบทรายนะคะ ศอกตัดถ้าเกิดว่าศอกเนี่ยมันระยะประชิดใช่ไหมถ้าเราอยู่ไกลเขาเราก็ต้องย่นระยะโดยการก้าวขาเข้าไปหาเขาตัดลักษณะนี้นะคะก้าวเข้าไปหาตัดอันนี้คือศอกตัดนะศอกงัดเข้าลักษณะนี้ศอกฟันจากบนลงล่างตัดลงลักษณะนี้นะคะศอกกลับก้าว เฉียงปั๊บตีกลับ ทำอีกฝั่งนึงให้ดูนะศอกกลับก้าวกลับลักษณะนี้นะคะ ตัดไม้นะลองเปลี่ยนทางนะตัดปัง ปังนะงัดปัง ปังฟันปัง ปังกลับก้าวกลับนะคะก้าวกลับลักษณะนี้นะอันนี้คือสี่ศอก basic ของมวยไทยตัดงัดฟันกลับ ค่ะก็ได้ท่าศอกครบแล้วนะคะ4ท่า basic นะคะตัดงัดฟันกลับแล้วก็เมื่อกี้ทำกับกระสอบทรายให้ดูไปแล้วนะคะแล้วก็ไปฝึกท่า basic ทั้ง4ก่อนจริงๆมวยไทยเนี่ยท่าเขาหลากหลายมากเลยนะ มีหมัดเนี่ยก็มีหลายหมัดศอกก็มีหลายศอกมากกว่า4ศอกอีกนะคะท่าเตะท่าเข่าเขามีเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่วันนี้ก็สอน basic ไปก่อนเพื่อให้เราทุกคนไปฝึก basic ให้ได้ก่อนนะคะแล้ววันหลังถ้าได้แล้วอาจจะมาสอนท่าศอกเพิ่มนะทั้งมีท่าทะยานศอกรามสูรข้างขวาน่ะศอกแบบเนี่ยเคลี้ยงเข้าไปจ้ามนะคะศอกกระทุ้งก็มีนะคะมีหลายศอกมากๆเลยซึ่งไว้ในคราวหน้ามีโอกาสจะทำให้ดูนะคะวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะถ้าใครอยากจะฝากคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากจะถามคำถามอะไรใส่ไว้ข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยววานจะเข้าไปอ่านนะแล้วก็ใครชอบคลิปของวานอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะคะจะได้ทำคลิปต่อมาเยอะเลยแล้วก็กด subscribe ไว้ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ